สวัสดีครับ และนี่ก็คือรถที่มูลค่าแข็งที่สุดในชั่วโมงนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ Mercedes-Benz G สี่ร้อย ดี นั่นเองครับ ส่วนคันนี้ในโชว์รูม B Autohaus เนี่ยเป็นรถ Certified Used นะครับ เป็นรถที่ โอ้โห เป็น Used ที่เหมือนรถใหม่เลยนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมีเลขกิโลแค่เพียงไม่ถึง ห้าร้อย กิโลนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องเอ่อดีเซลนะครับ สามพัน ซีซี นะครับ สามร้อยสามสิบ แรงม้า ก็ถือว่าเป็นเครื่องดีเซลที่พยุงตัวได้สบายมากเลยนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นสี Desert Sand Desert Desert Sand นะครับ เป็นสีทะเลทรายนั่นเองครับ อ่า ออกสีทรายๆนะ ดูออปชันครับ นี่ตรงกันชนหน้าเป็นสีดำ ตรงล้อนะครับ เป็นล้อพิเศษก็คันนี้คิดว่าเป็นออปชันที่ครบมากๆนะครับ ขอบเป็นสีดำเงา หูเป็นสีดำนะครับ ซึ่งด้านหลังนะครับก็จะมีนี่ครับ เป็นที่ใส่ล้ออะไหล่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ คันนี้ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามากๆครับ และที่สำคัญในโชว์รูมผมเนี่ยมี จี สี่ร้อย รถใหม่อยู่ประมาณสัก อ่า สิบ คันได้นะครับ ก็สามารถแวะเข้ามาชมได้ถ้าไม่ชอบคันนี้นะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่มีเลขกิโลเพียงไม่เกิน ห้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมเปิดข้างในให้ดูดีกว่านะครับ วิธีการเปิดก็ง่ายๆครับ นั่นก็คือเราจะดึงเลยไม่ได้นะครับ เราจะต้องบีบเข้าไปก่อนครับ ปึ๊บ เข้ามา นี่ครับ โอ้โห ข้างในเนี่ย เป็นพวงมาลัย AMG นะครับ สวยงามมากๆเลยครับ สีเงินนะครับ นี่ได้ลำโพง Burmester ด้วยนะครับ มีเบาะร้อนขึ้นมา มี Memory Seat นะครับ สวยงามมากๆครับ Air Vent ก็ดีไซน์สวยมากนะครับ ที่สำคัญนี่ครับที่ผมบอกวิ่งแค่ สี่ร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้น เหมือนใหม่มากๆนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยด้วย ราคาดีมากๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรถตลาดมือสองนี่แทบหาไม่ได้เลยนะครับ รถดีเซล ถ้าใครกำลังหา G-Class ดีเซลอยู่นะครับ ก็สามารถมาดูได้หรือที่สำคัญครับในสต็อกผมมีเครื่องเบนซิน วี แปด ด้วยก็ สี่พัน ซีซี วี แปด นะครับ เทอร์โบก็ถ้าใครชอบก็สามารถแวะมาดูได้นะครับ ซึ่งถ้าใครชอบสีแปลกๆที่ราคาแข็งๆเนี่ย จริงๆ ถ้าเป็นรถใหม่ผมก็จะมีสีประมาณนี้อีก Desert Sand สี Vintage Blue นะครับ หรือแม้กระทั่งสีดำหรือเป็นสีขาวนะครับ ราคาจะลดหลั่นต่างกันไปนะครับ ดูพื้นที่ด้านหลังนิดนึงนะครับ นี่ครับ อ่า Headroom ถือว่าเยอะมากๆนะครับ นี่เป็นเบาะสีน้ำตาลนะ ไปดูใหม่ นี่ครับ นี่คือเบาะสีน้ำตาลนะครับ เป็นลายนี้นะครับ เป็นลายขีด สวยงามมากๆ อ่าครับ ปิดก็ต้องปิดให้สนิทด้วยนะครับ อ่า ถ้าใครชอบนะครับ หรือสนใจคันนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูรถจริงได้เลยที่ B Autohaus นะครับ ติดต่อ Fuji ได้เลยนะครับ ที่ ไอ ดี Line Fuji ซี เค นั่นเองครับ ซึ่งเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับ G-Class คันนี้เนี่ย เป็นรถที่ ดี พี Depreciate ก็คือราคาหล่นน้อยมากๆ แล้วก็หายากมากในตลาดนะครับ รถใหม่เนี่ยก็มีตั้งแต่ สิบสอง ล้านไปจนถึง สิบสาม ล้านห้า สิบสาม ล้านปลายนะครับ แล้วแต่ออปชันกับความพิเศษของรถ ซึ่งคันนี้เป็นรถ used เนี่ยก็ราคาตั้งนะครับ ก็จะประมาณ สิบสอง ต้นๆ แต่ว่าผมต้องบอกเลยครับว่าราคาจบเนี่ยก็ลองมาคุยกับฟูจิดูนะครับ แต่ฟูจิจะดูแลเต็มที่นะ คันนี้พร้อมให้คุณมาเป็นเจ้าของแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับใครที่สนใจ G ก็ติดต่อฟูจิกันมาได้เลยที่ ไอ ดี Line นะ แล้วเจอกันครับ พร้อมจะแนะนำรถที่คุ้มค่าแล้วก็ดีๆที่สุดให้ทุกๆคน พี่ๆทุกคน ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ